กาบสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุขุคนพี่น้องเมื่อนี้ก็มาพอกับสองสติกบ้านนาสาแนวพี่น้องเมื่อนี้สติกก็พาพี่น้องออกมาเกี่ยวเขาอยู่กลางหน้าด้วยพี่น้องเด้อเมื่อนี้มาเจอกันอยู่กลางหน้าจาออกมาเกี่ยวเขากับเวลาเศร้าๆแบบนี้นะพี่น้องเนาะท้ายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขุขุคนพี่น้องออกมากลางนาพี่น้องมาเกี่ยวเขาจ้า เขาก็ะชุกเต็มกลางหน้าเลยเด้อพี่น้องเขาชติกเลยเน้อพี่น้องช่วงนี้ในลูกเกลียวเขาเลยพี่น้องปลายพ้นต้นหนาวแล้วพี่น้องวันนี้ก็ออบมากกันน้าบรรยากาศอยู่กไห้กลางหน้ากับประมาณนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทุ่งไร่ทั่งหน้ากับมาชติกกับโอ้พอย,ยพี่น้องเลยไม่อยากสียนอนเลยพี่น้อง ตกและกระแดดตกและกระแดดพ้นให้พี่น้องบนเรื่องบทเป็นเหตุยา่นองเขาก็เริ่มสุกไลาแเลยโอ้เรื่อน้ำพ้นพี่น้องพอกันอยู่กันไายพี่น้อง ที่นีเนเเ่เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาป๊บพนเกี่ยวเขาไมีนานนี่ก็ลำบากเลยพี่น้องข้างนเกี่ยวมันไม่นานน,นนี่ก็ม้วนเละทักทายสบายดีเด้อพี่น้องก็สุขสุขคนว่าพี่น้อนงอยู่ทางไทยฟางล่างถ้าพี่น้องมาเกี่ยวเขาต้องกัน าากกาาภาพี่น้องออกมาเกี่ยวเขาเนี่เกี่ยวเขาปุ๊บคนพี่น้องที่กระซิบภาพพี่น้องออาไม้บึงบรรยากาศอยู่ทุงท่งไาทุกหน้าเกี่ยวเขาแล้วพี่น้องวันนี้นี่แค่ไหนก็ได้ ต้อแหะกแดดต้อแหลกะแดดพี่น้องเบื่อน้ำคุนนี่นทำไมสีแดดเลยหลุดตะโกนแค่เจ็ดสี่เลยพี่น้อง แดกกระแดดโอ้ย có lợm nhuận và là khi nào ơi ของเขานี่คอเขาอีหอนเด็กเป็นตายอดพี่น้องมันคนดิ้นเลยตัวเล มื่อเนกับบุญออกพรรษาพี่น้องแต่ว่าจะติดออกมาเกี่ยวกัเขาตั้งหน้าพี่น้องตั้งหาคนเดียวคนอื่นก็กินบุญกัน ทุ่งหน้าพี่น้องแดดละกัฝนตกอีกพอมาเกี่ยวกับฝนตกอีกโู้ยพี่น้องเลยจักเสียจังไดาอันนี้ก็ดำมากเลล่ะทักทายสบายดีเด้อพี่น้องมื่อสุขสุขคุณภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องอยู่ทุ่งไรทุ่งหน้าโอ้ยพี่น้องออกมาเกี่ยวเขาเมื่อนี่ฝนตกแห่งอีรีเลยเกี่ยวเขามากับสายฝน หอนแดดพี่น้องเลยคือว่ามื่อนมากแป๊บหนึ่งก็เมื่นผลมาโหลดคือว่าแดดมากกันเด็ดแดดหอนเพี่นอ้องเมื่อหอนแดดพี่นอ้นองปุณิสติกะคือว่าตัวตัวนายพี่น้องเลย ท่าสบายดีพี่น้องมื่อสุขสุขวัลด้วยพี่น้องวันนี้ก็มาพบกันอยู่ตรงไหนตรงหน้าออกมาเกี่ยวเข่าพี่น้องวันนี้อะไร้องมาเกี่ยวเข่าอีก่กลางหน้าพี่น้องเลยสวิตเซอร์แลนด์กับพ่อป้านี่นะพี่น้องเนาะเกี่ยวเข่าสั่งหนามเียพี่น้องเกี่ยวเข่ากาหนีหนามปะเปะเ๊ปะ You Kahina. Know. เียนัวนัเขาห่มบรรยากาศทุงหน้าบานสติกับพี่นี่ต่วนี้กับพเล่นพะพีหอกคือ้องว่ากับคไายแต่ว่าเส้นเนือกับเสนชูแล้ผีน้อกชูแต่เทอนละพีน้อกมันยากาศตัวผี่้อก ลบไม่ไอยวอยพี่น้องมื่อนี้ออกภาษาเลยพี่น้องเลยออกภาษาเฉติออกมาเกี่ยวเขาตรงหน้าพี่น้องยังไงกันเป็นกำลังใจอ่ะจริงเด้อพี่น้องเด้อฝนตกเมื่อคืนนี่นะพี่น้องเมื่อเช้าก็ตกอีกเลยพี่น้อง,กง,ต,ง,อองกตกไหวตกว้าวุ้ยพี่น,ออน,อนอ้องก็งงเสียนแน่เลย ยากลุกใจเกี่ยวเขาพุทตกบโพน้นนะพี่น้องเกี่ยวโป๊ะพนต้องเอาพอเขาแล่นีน่โบ๊ะพนแล้วกระเดมาอีกพี่น้องเนี่ยอะไรพี่น้องเกี่ยวเขาเพรอนรลายพี่น้องมืนน่อวานสติกับสื่อคืนกันแล้วพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อคลิปมือดีกับสติกขอตัวไลยไปก่อนคงจบลงวมเพียงซ้ำนีนะพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าด้วยพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดีจ้า